เปิดแชทล่าสุด เพชรจ้า หลังโซเชียลทักไปถามสาเหตุเลิกนิวเคลียร์ น่าสงสารมาก จากที่ภรรยาสาวนิวเคลียร์หรรษาออกมายอมรับว่ามีปัญหากับสามีดีเจเพชรจ้าวิเชียร และกำลังพยายามปรับกันอยู่ ก่อนมาประกาศเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยาเป็นเพื่อนรักกัน พร้อมทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดวันที่ 17 สิงหาคม 2564 เพชรจ้าขอพูดเป็นครั้งแรกในมุมของตน หลังชาวเน็ตวิเคราะห์ไปต่างๆนานา ถึงเหตุผลที่ทำให้ทั้งคู่ต้องลดสถานะลง โดยดีเจหนุ่มเผยว่า เฮลโหล เฮียขอมาพูดบ้างนะ หลังน้องนิวแจ้ง FC ไปแล้วว่าเราเปลี่ยนสถานะมาเป็นเพื่อนกัน ก็มีชาวบ้านอยากรู้สาเหตุ วิเคราะห์กันสนุกเลย เฮียเลยอยากพูดบ้าง ว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ มันเป็นประสบการณ์ที่คนผ่านอะไรมาเยอะอย่างเฮียก็ไม่เคยเจอ มันเป็นเรื่องใหม่ จริงๆเราสองคนไม่มีใครไปมีคนอื่น ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ทัศนคติมันไม่ตรงกัน เลยมีงอนกันบ่อย แล้วคบมาได้ไงตั้งนานมีคนถาม อันนี้คือที่ผ่านมาก็ปรับจูนกันมาตลอด นิวเป็นเด็กดี เป็นแม่ที่ดีมาตลอด พี่ก็เช่นกัน รักกันไหม รักสิ แล้วเลิกทำไม ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครอยากเลิกกันหรอก แต่พวกเฮียเราพยายามกันแล้วมากๆ ยกตัวอย่าง เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ตอนเปิดไม่มีใครคิดหรอกว่าร้านจะเจ๊ง ถ้าเจ๊งคงไม่เปิด ไม่มีคนเข้า ขายไม่ได้ เราก็สู้ไม่ปิดกิจการเพื่อให้ไปต่อ ถามว่าจะรอมันเจ๊งกี่ปีถึงปิดกิจการ หลักการก็มีแค่นี้ ส่วนไทก้า มันคือลูกเฮีย DNA เฮีย นิวลูกนิว ยังไงเขาก็อยู่กับพ่อแม่ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม แค่พ่อแม่ขยับมาคุยแบบเพื่อนสนิท เพื่อเว้นระยะห่างให้อยู่ด้วยกันได้ราบรื่นขึ้น ตอนนี้เอางี้ก่อน อนาคตจะเป็นไงไม่มีใครรู้จ้า คนคบหารู้จักมา 11 ปี มันก็สนิทกันเหมือนญาติไปแล้ว จะให้ทะเลาะกันโวยวายเป็นเด็กๆ คงไม่มีแบบนั้น หาตรงกลาง สำหรับบ้านเราสบายใจ มันได้ออกมาแบบนี้อะเนอะ รัก FC ทุกคนที่ห่วง เราจะผ่านมันไปด้วยกัน นี่ไม่รักไม่มาสาธยายให้ฟังนะ ปลอ นิวเป็นเด็กดีเสมอมา ไม่ต้องวิเคราะห์แล้วนะ ส่วนเฮียก็น่ารักเสมอ ล่าสุดได้มีชาวโซเชียลรายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความหลังทักไปถามเพชรจ้า สาเหตุที่เลิกกับนิวเคลียร์ ต้องบอกเลยว่าคงจะพยายามกันอย่างที่สุดแล้วจริงๆ โดยในแชทเพชรจ้ายังได้บอกอีกว่า เฮียเป็นผู้ชาย พูดมากไม่ได้ เงียบไว้จะดีที่สุด